สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้ตู่จะมาพูดในเรื่องของการยอมจำนนต่อสิ่งที่คุณกำลังหนีนะคะ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ตู่ตกผลึกได้ในเรื่องของการที่เราเนี่ย เผชิญหน้ากับบางสิ่งที่มันเจ็บปวด หรืออะไรก็ตามแต่ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากหนีไป ไม่ว่าเรื่องราวเหล่านั้นจะเป็นแบบไหน จะเป็นเรื่องของคนรัก เป็นเรื่องของครอบครัว เป็นเรื่องของงาน เป็นเรื่องของบุคคลรอบข้างอะไรก็ตามแต่ ต้องถามก่อนว่าทุกคนเคยมีโมเมนต์แบบเจอคนนี้ เรารู้สึกดีกับเขาแต่อยู่กับเขาแล้วมันเจ็บปวดไหมคะ หรือเจอครอบครัว เขาเป็นพ่อเป็นแม่เรา แต่อยู่กับเขาแล้วเขาทำร้ายเรา เจ็บปวดและอยากจะหนีไป แต่ด้วยภาระที่ ด้วยความรับผิดชอบที่เราเป็นลูกเขา เราก็จำเป็นที่ต้องดูแลเขา หรือบางคนก็ เจอเพื่อนเจอใครที่เป็นพิษต่อตัวเอง แต่ก็ไม่สามารถตัดเขาออกจากชีวิตได้ แม้กระทั่งคนรักที่คุณน่ะรักเขามาก แต่เขาก็ทำร้ายคุณมากๆเช่นกัน และไม่ว่าคุณจะพยายามหนีไปสักเท่าไหร่ก็ตาม เขาก็ยังอยู่ในใจคุณ มันจะเหมือนกับ Twin Flame นะคะ แต่ว่าตู่ไม่ได้คิดว่ามันเป็นเรื่องของ Twin Flame อย่างเดียว มันเป็นเรื่องของคู่กรรมหรือว่า karmic ด้วยก็มี เพราะว่าสิ่งที่ตู่จะพูดในคลิปนี้ก็คือ มันคือสิ่งที่คุณจะต้องชำระ มันคือ อ่ากฎของกรรมแบบที่ตู่เคยพูดไปคลิปที่แล้ว มันเหมือนกับว่าเขามาเพราะเขา มีอะไรที่พ่วงพันกับเรา หรือมีอะไรที่ผูกพัน ทำบุญทำกรรมร่วมกันมา พอมาเจอกันนะคะ ถ้าเราเคยทำอะไรเขาก็ตามแต่ เขาก็จะทำในสิ่งเดียวกันที่ทำกับที่เราทำกับเขาในตอนนั้น พอเราเจอสิ่งเนี้ยเราก็อยากจะหนี ทุกคนจะมีโมเมนต์นี้หมด ตู่เชื่อว่าทุกคนจะมีนะคะ เวลาที่เรารู้จักใคร รู้สึกว่าคนนี้คือคนที่เราผูกพันด้วย ไม่ว่าจะสถานะไหนก็ตาม แต่บุคคลคนนี้กลับเป็นพิษกับคุณ มันเป็นอีกเคสหนึ่งค่ะ ที่คุณไม่สามารถหนีได้ เคยเป็นมาหมดแล้วนะคะ ตู่น่ะ เคยเจอกับเพื่อน หรือว่าใครก็ตามแต่ที่รู้สึกว่าเขาเป็นพิษ แต่เราไม่สามารถตัดเขาได้โดยทันที ถึงแม้ว่าพยายามจะหนี แต่มันก็ต้องมี เอ่อ ต้องมีเหตุให้มาเจอกัน ต้องมาพบกันอยู่ดีนะคะ ลองคิดดูว่าคุณเคยเจอประสบการณ์แบบนี้บ้างไหม สิ่งที่ตู่จะบอกก็คือ ถ้าคุณยังรู้สึกดีๆกับคนนั้น รู้สึกผูกพัน รู้สึกว่าสายสัมพันธ์นี้ยังคงอยู่ แสดงว่าวาระกรรมยังไม่หมดค่ะ ถ้าตัดคำว่า Twin Flame ออกไปแล้วกลายเป็นคู่กรรม คุณต้องดูตรงนี้ว่า เวลาที่คุณเผชิญในสิ่งที่เขาทำเลวร้ายกับคุณ แต่คุณตัดเขาไม่ได้ คุณแค่กล้าที่จะยอมรับและเผชิญหน้า ยอมจำนนกับวาระกรรมนี้ ตู่พบว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะหนีจากกรรมตรงนี้ได้ คุณอาจจะหนีไปไกลแค่ไหนก็ตาม แต่คุณก็ยังรู้สึกรักคนคนนี้ ทั้งๆที่เขาทำร้ายคุณ และในที่สุดแล้วอะค่ะ คุณจะได้ปลดปล่อยตัวเองจากวาระตรงนี้ก็ต่อเมื่อคุณยอมจำนนและกลับไปชำระล้างให้จบสิ้น จนกว่าความรู้สึกความรักความผูกพันต่างๆมันจะคลายตัวลง แต่ถ้าใน status ของความเป็นพ่อแม่เป็นญาติผู้ใหญ่ที่คุณต้องดูแลอันนี้ต้องยอมรับค่ะก็ตลอดชั่วชีวิตของเขาที่คุณจะต้องอยู่กับเขาและยอมรับการชำระล้างตรงนี้ชาติก่อนคุณอาจจะเคยทำร้ายเขามาก่อนนี่คือสิ่งที่ตู่บอกทุกคนได้ว่าทุกอย่างที่เกิดมาในตอนเนี้ยมีส่วนเกี่ยวข้องกันทั้งหมดผู้คน ญาติพี่น้อง พ่อแม่ ตัวเรากับเพื่อนกับคนรักต่างๆมีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกันมาทั้งหมดที่ได้มาเจอกันนะคะบางคนก็เป็น soul family ที่ถูกส่งมาเพื่อช่วยเราในชาตินี้ก็มี บางคนก็พ่วงพันกันมาหลายภพหลายชาติพอมาเจอกันชาตินี้ก็เลยถูกชำระล้างกันอย่างดุเดือด Twin Flame เองเนี่ยพอเกิดลงมาเนี่ยเขาก็เหมือนคู่กรรมของคุณเหมือนกันและเขาชำระล้างคุณได้ในส่วนที่ลึกที่สุด คุณจะหนีเขาไม่ได้ถ้าหัวใจคุณยังไม่หยุดรักเขา เพราะฉะนั้นยอมจำนนกับการชำระล้างตรงนี้นะคะมันเกิดขึ้นกับทุกคนได้ไม่ว่าคุณจะเป็น twin flame karmic soulmate หรืออะไรก็ตามแต่ คุณจะต้องผ่านการกระเทาะการชำระล้างและก็ไม่หนีจากมันจนกว่าความรู้สึกของคุณจะรู้สึกแบบเอ้ยสายสัมพันธ์นี้มันถูกตัดไปหรอทำไมฉันรู้สึกว่าฉันเฉยๆกับคนคนนี้ นะคะแต่มันอาจจะไม่ได้เกิดกับความสัมพันธ์ที่เป็น twin flame นะ twin flame เนี่ยเขาจะไม่ได้เลิกรักกันต่อให้เขาก็ท้อกันหมดแล้วเขาก็ยังรักกันอยู่เขาก็ยังเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันไม่ว่าเขาจะ reunion ทางกายภาพหรือไม่ก็ตามนะคะแต่ส่วนของคู่กรรมหรือว่า karmic เนี่ย เวลาเจอกันเนี่ยค่ะสายสัมพันธ์มันจะยังไม่ขาด รวมถึง false twin ด้วยสายสัมพันธ์มันจะไม่มีทางขาดถ้ายังชำระไม่หมด คุณจะโดนจนอ่วมก่อนอะจนเหมือนว่าคุณแบบโดนเอาคืนอะโดนชำระล้างทุกอย่างจนเหนื่อยจนอ่วมจนรู้สึกว่าโอเคฉันเข้าใจแล้วฉันเข้าใจแล้วว่าฉันอาจจะเคยทำสิ่งนี้กับเธออย่างตูเนี่ยพอโดนชำระล้างมาทุกอย่างอะเข้าใจว่าตัวเองเคยทำสิ่งนี้จึงต้องมาเจออะไรแบบนี้ พอเข้าใจปุ๊บเรายอมจำนนยอมให้ทุกเรื่องมัน ทำไปผ่านไป ให้เขากระทำในสิ่งที่ไม่ดีต่อเราจนกว่าเราจะรู้สึกว่าคนคนนี้ไม่มีผลต่อเราแล้วมันจะเป็นความรู้สึกที่เหมือนสายบางอย่างมันถูกตัดออกจากเรากรรมตรงนั้นมันถูกตัดออกจากเราแล้วเราจะรู้สึกว่าคนคนนี้ไม่จำเป็นที่ต้องอยู่ในชีวิตเราอีกต่อไปเมื่อตอนนั้นตัดได้คุณพ้นกรรมตรงนั้นแล้วนะคะเพราะฉะนั้นทำให้มันจบในชาตินี้ โดยการยอมจำนนถ้าคุณยังรู้สึกว่าคุณยังผูกพันยังรักกับบุคคลนั้นอยู่ไม่ว่าสถานะใดก็ตามแต่ถ้ามันคือความทรมาน คุณอาจจะต้องยอมจำนนนะคะ คือตู่อาจจะบอกหลายคลิปว่าคุณต้องหนีออกจากจุดที่มันเป็นพิษ แต่ถ้าคุณหนีได้แค่ตัว แต่ใจคุณไม่หนี แสดงว่าคุณกับเขามีวาระผูกพันกันมา ทางกรรม เขาถึงได้มาเจอคุณ มารักกันและทำร้ายคุณ เพราะฉะนั้นคุณถึงต้องเผชิญการชำระล้าง การกระเทาะนี้ให้หมดภายในชาตินี้ ตู่ว่าตั้งจิตบอกตัวเองเลยว่า ตู่อยากจะทำให้มันผ่านในชาตินี้ ชำระออกไปให้หมด ไม่ว่าเราเคยทำอะไรมา ไม่ว่าดีหรือว่าไม่ดีอะไรก็ตามแต่ผลเนี่ย ขอให้มันแสดงทุกอย่างในชาตินี้ ให้ตัวตนเราได้รับการชำระล้างทั้งหมด ไม่ว่ามันจะรุนแรงแค่ไหนก็ตาม เรายินดีจะรับมัน แต่ถ้าเรามีโอกาสได้เกิดใหม่ ขอให้จิตดวงต่อไปที่กำลังจะลงมาใหม่ต่อจากเรา ถูกชำระล้างจนหมดจากเราแล้ว แล้วขอให้เขาเจอแต่สิ่งดีๆแล้วต่อจากนี้ มันเป็นความรู้สึกเหมือนเราเป็น Higher Self ของจิตทุกดวงที่กำลังจะเกิด คือตู่ไม่รู้ว่าชาติหน้าจะยังได้เกิดไหม คือมันขึ้นอยู่กับ Higher Self ว่าเขาจะให้เราลงมาทำงานอีกไหม แต่อยากให้ชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายที่เราจะต้องมาชำระล้างกรรมที่เราได้รับ ทุกวันนี้ก็ยังมีกรรมที่ตู่โดนกระเทาะอยู่เรื่อยๆ ตู่ก็เลยทำความเข้าใจว่าทุกคนทุกเรื่องทุกราวที่ผ่านเข้ามา แล้วมีผลกระทบต่อใจเรา ล้วนมาทำให้เราชำระตัวเองทั้งสิ้นนะคะ สิ่งที่คุณจะเช็คได้ว่า คุณจะรู้ได้ไงว่านี่คือสิ่งที่คุณต้องยอมจำนน เพื่อให้เขากระเทาะกรรมออกจากคุณ อย่างแรกคือคุณรู้สึกกับเขามากกว่าคนอื่น คนคนนี้มีผลกระทบต่อความรู้สึกของคุณมาก คุณรักเขา คุณผูกพันกับเขา ไม่ว่าเขาจะทำอะไรคุณเป็นเดือดเป็นร้อนหมด และต่อให้คุณจะหนีไปไกลแค่ไหน คุณก็ยังรู้สึกต่อเขา ต่อให้เขาทำร้ายคุณ คุณก็ยังรักเขา มันยังเลิกรักไม่ได้ เพราะกรรมมันยังไม่หมด ยอมที่จะเผชิญหน้ากับกรรมตรงนี้ ชำระล้างตัวเองให้หมด จนอยู่ในจุดที่คุณเฉยๆอะ อยู่ในจุดที่เขาทำอะไรคุณ คุณก็รู้สึกว่าเขาไม่มีผลกับคุณอีกแล้ว เขาไม่ได้ทำหรือว่าส่งผลกระทบต่อความรู้สึกของคุณไม่ว่าในแง่ใดๆ คุณไม่ได้รัก ไม่ได้ผูกพัน ไม่ได้เจ็บปวด ต่อให้เขาทำไม่ดีคุณก็รู้สึกเฉยๆละ ประมาณนี้ พอมันรู้สึกเฉยๆแบบเนี้ย คุณเดินออกมาได้เลย มันหมดกรรมละ หมดอะไรก็ตามแต่ที่พ่วงพันกันมาแหละ ถึงเวลาที่คุณจะเป็นอิสระจากตรงนี้ แต่คุณอาจจะไปเจอด่านถัดไป ถัดไปจนกว่าคุณจะกระเทาะทุกอย่างหมด อย่างที่ตู่บอกว่าชาติเนี้ย เขาตั้งใจให้พวกเราชำระล้างให้หมด เพราะฉะนั้นอะไรที่คุณเคยทำไว้ คุณจะเจอ บุคคลไหนที่คุณเคยทำกับเขาไว้ คุณจะได้พบเขา และคุณจะมีวาระผูกพัน มีจิตผูกพันกับเขา ทำให้คุณต้องอยู่ตรงนั้นชั่วคราว จนกว่าจะหมด กรรมซึ่งกันและกัน แล้วคุณถึงจะเป็นอิสระทางจิตใจของคุณ ทางความคิด ทางความรู้สึกของคุณจริงๆ ไม่ใช่อิสระทางกายนะคะ แต่ต้องเป็นอิสระที่มาจากข้างในจริงๆ ที่คุณรู้สึกว่า เขาสามารถไปจากชีวิตคุณได้แล้ว แล้วคุณก็สามารถไปจากชีวิตเขาโดยที่ไม่ต้องนึกถึงเขาได้แล้ว คุณลองคิดดูค่ะ ระหว่างทางที่คุณเดินมาเนี่ย คุณเจอคนเยอะแยะมาก แล้วทุกคนเนี่ยมักไปเมื่อถึงเวลาของเขา พลังงานต่างๆเนี่ยที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆในตัวคุณเนี่ยผลักคนเหล่านี้ออกไปเรื่อยๆ เพราะจริงๆแล้ววาระผูกพัน พันธะผูกพันต่างๆเนี่ยมันหลุดออกหมด มันชำระซึ่งกันและกันหมดแล้ว ถ้าบุคคลเหล่านี้ที่เคยทำไม่ดีกับคุณเขาหายไป แสดงว่าตอนนี้คุณพ้นกรรม และถ้าตอนนี้คุณกำลังเผชิญหน้ากับสิ่งที่ทำร้ายคุณ แต่คุณก็รัก คุณก็ผูกพัน ตอนนี้ถึงเวลาที่คุณต้องยอมจำนน จนกว่าใจคุณน่ะจะสลัดได้จริงๆ จนกว่าใจคุณน่ะจะหยุดรู้สึกได้จริงๆ คุณถึงจะไปได้นะคะ ลองสังเกตตัวเองดูค่ะ มันอาจจะไม่ใช่ทุกคนที่จำเป็นต้องทนทุกข์ ถ้าคุณเดินออกมาแล้วคุณรู้สึกเฉยๆอ่ะ ไม่รู้สึกอยากกลับไปแล้วอ่ะ แสดงตรงนั้น แสดงว่าตรงนั้นไม่ใช่ที่ของคุณละ ไม่จำเป็นที่ต้องยอมจำนนอะไรตรงนั้นอีกแล้ว แต่ถ้าคุณเดินออกมาจากจุดนั้นแล้วคุณรู้สึกเป็นห่วง รู้สึกว่าเขาจะเป็นยังไง ทำอะไร เป็น เป็นแบบไหน รู้สึกยังไง เป็นห่วง รู้สึกว่าเขามีผลกระทบกับคุณ แม้ว่ากายภาพของเขาไม่ได้อยู่เคียงข้างคุณ ตรงนี้ล่ะค่ะ คุณจำเป็นต้องกลับไปชำระล้าง ไม่ว่าจะ karmic หรือว่า soulmate หรือ จะเป็น twin flame อะ ถ้าเกิดคุณรู้สึกแบบนี้อยู่ แสดงว่ามันยังไม่หยุดวาระนี้ twin flame เองเขาก็ลงมาเพื่อกระเทาะคุณเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณตัดเขาไม่ได้ แสดงว่ามันมีบางอย่างที่คุณต้องถูกกระเทาะ ประมาณนี้ค่ะ สิ่งที่ตู่จะบอกได้เนาะ แล้วก็มันอาจจะไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่เป็นเชิงคู่รักเฉยๆ แต่ว่าอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เกี่ยวกับพ่อแม่พี่น้องต่างๆที่พ่วงพันกันมา แล้วคุณรู้สึกว่าคุณอยู่กับเขาแล้วทรมาน แต่จำเป็นต้องอยู่ด้วยความรับผิดชอบต่างๆ มันก็เป็นกรรมที่พ่วงพันเนาะ ก็ยอมจำนนต่อมันค่ะ ชำระล้างให้จบ แล้วก็คิดว่าถ้าคุณเล่นให้จบ กระเทาะให้จบในชาตินี้นะคะ ไม่ว่ากรรมใดๆ แปลว่า ชาติต่อๆไปคุณไม่ต้องเล่นแบบนี้แล้ว ชีวิตคุณจะดีขึ้นนะคะ อธิษฐานจิตไว้ว่าอย่างนั้นว่า ฉันขอชำระล้างกรรมทุกอย่างให้จบภายในชาตินี้ ไม่ว่ากรรมใดที่ใหญ่หรือเล็ก หนักหนาแค่ไหน ฉันขอเผชิญหน้ากับมันให้จบสิ้น เพื่อให้ฉันไม่ต้องวนเวียนว่ายตายเกิดมาชำระล้างในชาติต่อไป ให้ดวงจิตของฉันต้องบอบช้ำต่อไปเรื่อยๆอีกนะคะ อธิษฐานเป็นแบบนี้เลยบางคนเนี่ยก็อาจจะไม่ต้องลงมาเกิดแล้วเมื่อชำระล้างเสร็จ แต่บางคนถ้าเกิดเขาจำเป็นต้องส่งมาเพื่อทำงานบางอย่างบนโลก คุณก็อาจจะมีโอกาสเกิดลงมาอีกได้นะคะ เพราะฉะนั้น เพื่อให้ชาติหน้าต่อไปเนี่ยไม่ต้องมานั่งชำระล้างกันอีก หรือไม่ต้องเกิดอีก ทำให้มันจบภายในชาตินี้ ตู่จะพูดกับ Higher Self เสมอว่า อะไรก็ได้ให้มันจบที่รุ่นเรา บอกงี้จริงๆว่าให้มันจบที่รุ่นเราไม่ต้องมีรุ่นต่อไปเพื่อลงมา แล้วมาเจอเหตุการณ์ต่างๆในชีวิตแบบนี้อีก เพราะว่ามันทรมานมาก สงสารเขาไม่ว่าเขาเขาจะลงมาอยู่ในร่างแบบไหนก็ตาม เราก็สงสารแล้วก็แบบด้วยความรักจิตตัวเองอะค่ะ รักจิตวิญญาณตัวเองด้วย แล้วก็ไม่อยากให้เขาต้องมาทรมานแบบเรา เราก็เลยยอมเสียสละว่าขอให้มันจบที่รุ่นนี้แหละ ขอชำระล้างทุกอย่างที่ติดค้างกับคนอื่น ที่ทำคนอื่นไว้ทุกอย่าง เขาสามารถเอาคืนเราได้เลย เพื่อให้เราชำระล้างตัวตนตรงนี้ออก และจะได้กลับมาสู่จิตวิญญาณอย่างแท้จริง แล้วก็กลับบ้าน ถ้าจะเกิดใหม่ก็ไม่ต้องทรมานแบบนี้อีก ประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้สำหรับทุกคนนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคน ขอให้ทุกคนชำระล้างตัวเองให้สะอาดภายในชาตินี้ เพื่อให้คุณเนี่ยหลุดพ้นจากวัฏสงสารบนโลกสามมิตินี้ แล้วก็สามารถกลับบ้านกลับสู่แหล่งต้นกำเนิดของคุณได้นะคะ โอเคนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สนใจคอร์สเรียน หนึ่ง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  หรือ สี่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  Connect to Higher Self ทุกคนสามารถติดต่อมาได้ที่ Line ไอ ดี ห้า ดี underscore model community แล้วก็สามารถกดผ่านลิงก์ของ Line หรือว่า Facebook ตรงๆ ได้ที่ข้างล่างคลิป ทั้งตรงข้อมูลเพิ่มเติม และก็คอมเมนต์ที่ปักหมุดไว้ของทุกคลิป เพื่อติดต่อมายังชุมชนต้นแบบ ห้า ดี นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมรับฟังค่ะ